ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
We Are The Series เป็นไงบ้างคะบ้างเอ่ยถึงตรงไหนเอ่ย
เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายอยู่ครับผม ใช่ ก็นี่ออกกองทุกอาทิตย์เลย
อืม
ใช่ ก็ต่อเนื่องเนาะ มากี่เดือนแล้วนะ หลายเดือนแล้วเนาะ ใช่
สามเดือนละ
ใช่
จะ3 เดือนแล้วมั้ง
<laughs> ใช่ครับผมก็เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกครับเพื่ออาจจะมีมากกว่า 12 EP ครับผมใช่
ครับผม
ครับผมก็เลยถ่ายนานนิดนึง
spoil หรือเปล่านะอันนี้ spoil เราหรือเปล่า
ฮะ spoil แล้วเหรอ ใช่แหละมั้งครับผมก็บอกเลยว่าดูกันแบบจุใจแน่นอน
อืมพูดถึง part ของเราสองคนหน่อยครับผมในเรื่องเป็นยังไง
เออ character
ครับผมก็
มันจะฟินหรือว่ามันจะ
เอาเป็นว่า
ยังไง
หลอกให้ spoil อีกแล้ว
ยังไม่เคยเล่นบทบาทอย่างนี้เหมือนกันครับ ก็อย่างที่ทุกคนอาจจะเห็นในตัวอย่างเนาะใช่ไหมที่ตอนนั้นเราไปเปิดตัวซีรีส์ของ GMMTV ครับก็ บอกเลยว่าพอเรามาลง character แล้วก็แบบว่าได้ทำงานกับบทมากขึ้นอ่ะรู้สึกว่ามันทุกคนน่าจะชอบเนาะใช่แล้วก็เป็น character ที่ผมยังไม่เคยเล่นด้วยใช่คือผมรับบทเป็นน้องเต้ยเนาะเนี่ยน้องเต้ยก็จะ
อืม
ครับผม
มีความแบบ alert ใช่ไหมอย่างที่คุณบอกน้องเต้ยเขาน่ารักเนาะใช่ไหมใช่แต่ว่าเขาบอกผมไม่น่ารักนะ
น่ารักหรือเปล่า
อืม
ใครบอก
อืม
ยังไงซิวินนี่
ถ้าน้องเต้ยน่ารักครับ
อ่า
อ่าเห็นไหมเห็นไหมล่ะ
ยังไง อ่า ช็อต feel พี่เราหนึ่ง
ครับผม
ครับผมใช่ก็ตอนนี้นะอ่ะของคุณเป็นไง
อ่า
ของผมก็รับบทเป็นพี่คิวนะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามกันเพราะว่าผมเชื่อว่า ผู้กำกับแล้วก็นักแสดงทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็คิดว่า พวกเราเป็นคนทำงานเองเรายังรู้สึกว่าเรา happy ทุกครั้งที่ได้ทำเรา
เอา
happy ทุกครั้งที่ได้ทำการแสดงนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกันครับผม
ครับว่าอ่า อ่าใช่
พี่คิวเป็นไงคะพี่คิว
พี่คิวว่าจะซึนๆหน่อยครับปากจะปากแข็งปากไม่ตรงกับใจ
เออเนาะ
ครับ ใช่ครับผม
การกลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งมันสนิทกันมากขนาดนี้มันไม่ต้องปรับจูนอะไรกันแล้วเนาะแต่ว่ามันเขินหรืออะไรยังไงไหม
ไม่เขินไหมเหรอเขินบ้างไม่เขินบ้างเออใช่แต่ว่าเรื่องปรับจูนนะครับ
เออ
ก็ผมรู้สึกว่าด้วยความที่เล่นกันมานานแล้วเนาะก็แบบว่าอาจจะง่ายหน่อยครับแต่ว่าจะยากที่ตัวบทมากกว่าใช่เพราะว่าพอเราไปเป็นการแสดงเนาะการที่เราเป็นนักแสดงแบบว่าเราต้องเป็นตัวเองให้น้อยที่สุดคราวเนี้ยพอเข้าไปในซีนอ่ะก็ต้องทำการบ้านหนักครับผมใช่
อืม แสดงว่า character ทั้งสองตัวมันห่างกับเราสองคน
อย่างส่วนตัวผมใช่ไหมคือปกติทุกคนอาจจะเห็นผมมัน alert นะแต่ว่าน้องเต้ยก็ alert เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยใช่ผมก็ตอนนั้นผมก็ชอบไปนั่งดู playback
อืม
นี่ใครเนี่ย
เออ
จริงแบบว่าเออแบบว่าผมไม่ชินผมไม่ชินว่าแบบเฮ้ยเราสามารถทำแบบนี้ได้แล้วนะใช่ครับก็อยากให้ทุกคนดูมากๆแล้วตอนนี้ครับผม
อือฮึ
อันนี้มาในร่างสตางค์หรือว่าน้องเต้ยคะ
สตางค์ครับสตางค์
อ่า และเนี่ยค่ะ
ครับผมก็ ของผมนะครับพี่คิวผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างใกล้ตัวผมครับเพราะว่าผม เท่ครับ
เออ
โอเคแล้วแล้ว
เออ
เออ
<laughs> ไม่รู้ ก็ไม่อยากให้ติดตามกันอยากให้ติดตามกันครับผมก็นั่นแหละเราทำเต็มที่เนาะ
ครับ
ไม่อยาก spoil
อืม
เวลาพอแบบ cut เสร็จอย่างเงี้ยมันยังมี
หลุด character ไหมยังอินต่อไหมใน
เออ character ตัวเอง
อืม
character นั้นๆที่เรามาแสดง
อินไหมไม่รู้แต่ว่ามีคนบอกว่าช่วงนี้ผมมันน่ารักขึ้นเออ
ใครใครเป็นคนบอก
ใครบอก
ฮะ
เออ
คิดเองหรือเปล่า
เขาพูดกันหมดครับ คุณยังพูดเลยคุณยังมา ครับผมนั่นแหละครับ เราก็คือเหมือนว่าพอเรารับบทนะใช่ไหมบางทีเราอยู่กับตัวละครเนี้ยใช่เราก็จะมีความแบบว่าติดความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ติดความเป็น character มานิดนึงแต่ว่าเป็นข้อดีนะไม่ใช่ข้อเสียนะเหมือนว่าเราเหมือนว่าได้แบบอะไร อ๋อครับผมก็ได้แบบได้ความ alert ของน้องเต้ยมาบ้างใช่บางวันเราอ่อมๆเงี้ยเราก็เรามี energy เว้ยใช่ครับ
เออห้ามอ่อมนะ
ถูกต้องครับไม่อ่อมไม่อ่อม
บรรยากาศในกองล่ะคะมันแบบ เด็กผู้ชายหลายคนเลย
สนุกครับ
โอ้โห
บอกได้เลยว่าวุ่นวายมากๆเลยนะครับผม VR คือความวุ่นวายนะครับผม
ใช่ครับผมตอนแฟนผมเป็นพนักเรียนตอนนั้น9คน
ก็ วุ่นวายแล้ว อันนี้วุ่นวายกว่าครับผม
อันนี้ 12 คนนะครับใช่แต่ก็จะเป็นวัยที่โตขึ้นมาหน่อยแล้วก็เป็นพี่ๆหลายคนที่ยังไม่เคยทำงานด้วยครับ
ครับผม ครับ
ก็ได้เคมีใหม่ๆเนาะความสัมพันธ์ใหม่
แล้วเราแบบในกองก็คือมีการกลั่นแกล้งกันเกิดขึ้น
ๆอืม
ใครตัวตึง
ใครตัวตึงเรื่องกา
เออ
โอ้โห
รแกล้งเหรอ
เออ
ไม่ใช่ผมละหนึ่งอ่ะ
อ้าว
การแกล้งเหรอใครเป็น
วันก่อนเพิ่ง
เมื่อ
ตัวตึง
มีคลิป
กี้แก๊งตรงนี้บอกว่าเราตัวตึงนะ
เออคุณมาซูมหน้าผมนะ
ผมแกล้งทุกคนเลย
เออใช่ครับก็คนแกล้งเหรอผมว่าผัดๆกันมากกว่าใช่จะไม่มีใครแบบว่าคือเอาง่ายๆกองนี้คือซนทุกคนแหละแต่ว่าใช่ครับก็ผัดๆกันแกล้งบ้างเดี๋ยวโดนเอาคืนบ้างแกล้งได้แกล้งคนอื่นบ้างครับก็สนุก
แสบสุดให้ใครอะแสบสุด
แสบสุดเหรอ
ผมให้
เอาคุณได้ครับ
ผมให้มาร์ค
มาร์ค
มาร์คพาหุ่น
เอ้ยเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
อ๋อเหรอ
เออมาร์คณัฐริศทุกอย่างเอ
อ่า
อนี่จำได้ด้วยใช่ครับผมให้มาร์คเหมือนกันแสบสุดบอกเลยว่ารอดู
อือหือ นอกจาก part ละคร part acting แล้ว part เพลงอะคะ
อ่าอันนี้ยังบอกไม่ได้นะครับผมเออใช่ครับอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับผม อืม
อาจจะย้อนไปอ่ะเพลงก่อนหน้านี้ซะหน่อยแบบเออยังไม่ได้คุยกันเลยว่าแบบเพลงที่แบบ
เพลงไหนนะครับ
เรา แค่คืบครับ
อ๋อมันหลายเดือนแล้วฮะ ครับผม
เออ
แค่คืบครับผมใช่อ๋อตอนนั้นล่าสุดเพิ่งไปร้องในงานFinal EP มาครับใช่ครับผมก็ตื่นเต้นตื่นเต้นน่ารู้เลยนะว่าจะถามอะไรต่อนะรู้เลยนะ
อ่ะเฉลยเลยไหม
อะไรนะครับ
ถ้ารู้ว่าพี่จะถามอะไรเฉลยเลยไหมคะ
ไม่รู้ครับบอกไม่ได้ครับผมใช่ครับ
เออซึ่งอาจจะมีเสียงเรา
เสียงลือเสียงเราอ้างหรือเปล่านะ
ไม่ อันใด พี่เอ๋ยไม่รู้เหมือนกันครับเออครับผม
พี่เอ๋ยอ่ะเออ อ่ะถามถึงบรรยากาศวันนั้นตื่นเต้นไหมอ่ะ
ตื่นเต้นครับผม
ตื่นเต้นมากเลยครับ
อ่ะเราร้องด้วย
อืม
อะไรอ่ะ กูไป
ตื่น <laughs> ตื่นเต้นครับตื่นเต้นใช่เพราะว่าด้วยความที่ว่าเพลงเนี้ย
ผมไปเปล่านะ
เป็นเพลงหนึ่งที่แบบว่าสำหรับผมนะสำหรับตัวผมเองผมว่ายังร้องยากใช่ครับผมแบบว่าต้องอาศัยให้แบบว่าลมฮะอารมณ์ที่นิ่งมากๆแล้วก็เราก็ยังต้องฝึกแล้วก็บวกกับความตื่นเต้นทุกอย่างอีกใช่ครับก็ แต่ว่าวันนั้นก็รู้สึกว่าผ่านไปได้ดีแล้วก็ทำเต็มที่ครับ
อ่าซึ่งเดี๋ยวก็จะซ้อมไว้สำหรับสิ้นเดือนนี้
เอ๊ะมองฟ้ามองอากาศอ่ะ อ่ะ
เออจี้อีกนิดนึงออกมาแล้วนะใช่ปะ
เออ
หืม
จี้อีกนิดนึงออกมาแล้วใช่ปะ
หืม
อ่ะถ้างั้นไป part ของวินนี่มั้งคะเผื่อเออจะมีโอกาสได้ฟังแบบวินนี่แรปเพลงใหม่สักเพลงไหม
เออ อ่า
อ่าทุกอย่างยังเป็นความลับครับผม
เออ confidential นะ
อ่ะ ความลับแปลว่าอาจจะมี
เออ ความลับแปลว่าห้าม spoil ห้ามพูด
อ้าว
อ่า ใครเหยียบเท้าอยู่ไหม
เออ
ไม่มีครับ
คุณโดนหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวเราพูดไปเดี๋ยวจะโดนเอา
เออซึ่งอาจแสดงว่าอาจจะเห็นผลงานเพลงคู่ของเราสอง
เออ
เอาเป็นว่าซีรีส์
คน
VR คือจะได้เห็นหลายๆมุมมองใหม่ๆเลยใช่ครับผมของหลายๆหลายๆคนเลยใช่ครับผมเอาเป็นว่าพูดแค่นี้ดีกว่านะ
อ่าโอเคพอกรุบกริบเนาะ
ครับกรุบกรุบครับผม
เอออ่ะโอเคถ้างั้นเอาฝาก
ครับผม
อะไรพอเลยครับมา
จะได้ชมกันเมื่อไหร่
ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมซีรีส์เอ้ยลิ้นพันโทษโทษเอาใหม่
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมซีรีส์เรื่อง VR คือเรารักกันนะครับผมก็เรื่องนี้ผมบอกเลยว่าทุกคนที่ดูเนี่ยจะต้อง feel good happy แน่นอนครับผมขนาดเนาะอย่างที่วินนี่บอกเลยอย่างเราเล่นเองยังรู้สึกมีความสุขผมรู้สึกว่าไอ้ความสุขเนี้ย
ได้
ครับผม
อยากส่งต่อ
อ่ะครับ
ใช่จะส่งต่อแล้วทุกคนก็จะได้รับมันเหมือนที่พวกเราครับผม
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ VR คือเรารักกันครับผม
ฝากด้วยครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ตอบหน้าก่อน